สวัสดีครับเพื่อนครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิก แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในโหมดของเหรียญกษาปณ์โบราณอยู่นะครับ ซึ่ง อี พี ที่ผ่านๆมาเนี่ยครับ เราก็ได้ทำนะ คลิปที่เกี่ยวกับเหรียญเนี่ย ที่อยู่ในยุคของรัชกาลที่เก้าที่แปดที่ห้าที่เจ็ดอะไรอย่างนี้ว่าไปเรื่อยๆ ก็จะมีบางบางรัชสมัยบางรัชกาลที่ผมไม่มีเหรียญ มาให้ดู ก็เดี๋ยวพยายามที่จะนะครับ สาะแสวงหาของพวกนี้เข้ามา แล้วก็จะได้ทำคลิปที่ตกค้างที่ยังไม่ครบ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ดูกัน นะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาดู เหรียญกษาปณ์นะครับ ที่เป็นหมุนเวียนในรัชกาลที่เก้าที่เป็นราคาย่อยๆ ก็คือพวก ราคา ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ หรือว่า สิบ สตางค์ ห้า สตางค์ หนึ่ง สตางค์ ที่เป็นเนื้อโลหะประเภทต่างๆนะครับ บางทีเนี่ยฮะ ในยุคของรัชกาลที่เก้าเนี่ย บางทีเนี่ยเราจะเห็นว่า เหรียญบางเหรียญหรือราคาบางราคาเนี่ยนะครับ อาจจะทำมาเพื่อเป็นการทดลองใช้หรือ ทำมาเพื่อ เป็นของที่ระลึกนะ เพราะยุคในสมัยยุคสมัยของท่านท่านครองราชย์เจ็ดสิบปีเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าวิวัฒนาการของการทำเหรียญเนี่ย นะ ของของยุครัชกาลที่เก้านี่จะมีเยอะมากมากมากเลยอะ มากกว่าทุกยุคทุกสมัยของ กษัตริย์ในยุครัตนโกสินทร์ของเรานะครับ แต่ที่ผมบอกแหละครับว่าทุกอย่างเนี่ยเวลาเราสะสมเราเป็นนัก นะครับ เก็บพวกนี้เนี่ยนะครับ พวกสะสมของพวกนี้เนี่ย เหรียญทุกอย่างนะ มันมีการบรรจุสตอรี่ มันมีการบรรจุเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งในอดีตนะครับ ที่เกิดขึ้นในอดีตเลยแหละ นะ เอาลงไปใน เหรียญ แล้วก็มีการอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ เก้า รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก ที่เจ็ด อะไรลงไป ทุกอย่างเลยที่เป็น นะบุคคลสำคัญสำคัญ หรือว่าบุคคลที่มีความ เกี่ยวพันกับเหตุการณ์ต่างๆ ในวาระนั้นๆเนี่ย ก็จะมีการอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ของ แต่ละพระองค์ลงไป ฉะนั้นนะครับนักสะสมเนี่ย ก็จะรู้เลยว่าเออเหรียญแต่ละประเภทนะมันมีคุณค่ามันมี เขาเรียกอะมูลค่าทางจิตใจนี้สูงมากฉะนั้นนะ น้องๆนะครับหรือนักสะสมรุ่นใหม่นะครับควรที่จะต้องเข้ามา ให้ความสนใจนะครับแล้วก็เก็บรักษา นะครับ สิ่งที่มันเป็นของมีค่าอย่างหนึ่งเลยอย่างหนึ่งเลยในประเทศไทย นะนอกจากพระเครื่องแล้วนะครับ ซึ่งนะเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกนะครับ ก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆพอขึ้นปีใหม่นะหมดเหรียญเนี่ยนะผมอาจจะ เราจะมาเจาะลึกกันดูเนื้อพระใครใครคนที่เป็นสาย สายมูสายที่แบบ นะ ที่สนใจเกี่ยวกับการสะสมพระเครื่องเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกัน เราจะมายกตัวอย่างว่าเราจะสะสมพระเครื่องแบบไหนถึงจะเป็นแบบมีโอกาสแท้มีโอกาสเป็นพระที่ดีมีโอกาสที่ท่านจะได้เจอพระที่มันมีราคา นะครับ ปีหน้านะปีหกเก้าเราเจอกัน นะครับจะเจาะลึกเจาะทุกซอกทุกมุมของ การดูพระเลยเอามาส่องกัน ที่ผ่านมาที่ที่ผ่านมาเนี่ยผมแค่ แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จัก ได้รู้จักว่าเออพระแต่ละจังหวัดพระแต่ละอำเภอพระแต่ละ ท้องถิ่นเนี่ยมันมีพระแบบนี้แบบนี้แบบนี้มีเกจิอาจารย์แบบนี้แบบนี้อยู่แต่ปีหน้า เรามาเจาะลึกกัน นะครับคนที่ไหนที่ยังไม่ได้ติดตามนะคนที่ไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก กดเป็นสมาชิกกดติดตามกันไปท่านจะได้มีความรู้มากมากแน่นอนโอเคเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันวันนี้นะครับ อี พี นี้นะเรามาดูเหรียญอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ สวยงามนะออกแบบได้สวยงามนะครับเป็นเหรียญ ราคาห้าสิบสตางค์ ราคาห้าสิบสตางค์นะปีนี้นะครับเขาเรียกว่าเอาสั้นๆเลยเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญรวงข้าว เหรียญรวงข้าวเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยคือราคาห้าสิบสตางค์ เหรียญนี้นะครับเขาบอกว่ามันมีประเภทที่นักสะสมเขาเล่นราคาแพงๆก็จะเป็นสองห้าสองศูนย์นะจำไว้นะเพื่อนๆนะ สองห้าสองศูนย์แต่นี่มันเป็นสองห้าสองสามที่ใช้หมุนเวียนปกตินะครับ ที่มีราคาแพงๆคือสองห้าสองศูนย์แต่เพื่อนๆก็เอาว่าเราเป็นนักสะสมเราได้แบบนี้มาเราก็เก็บแบบนี้ไปก่อนนะเป็นเก็บแบบนี้ไปก่อนไหมครับ อย่างเงี้ยนี่คือเขาเรียกว่าเหรียญที่หมุนเวียนในรัชกาลที่เก้า ราคาห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับที่เป็นเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญรวงข้าวเนี่ยมันจะมีอยู่สองราคาคือห้าสิบสตางค์ กับยี่สิบห้าสตางค์นะครับต่อไป อี พี ต่อไปก็จะเป็นยี่สิบห้าสตางค์นี่เป็นเหรียญที่สวยมากทำเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะโอเค อี พี นี้เอาประมาณนี้รู้จักกันพอประมาณแล้วก็ไป หาสะสมยังมีเยอะแยะ ผมว่ายังมีราคาไม่มากนะครับ ยังมีราคาไม่มาก นะ ราคาไม่ได้แพงมาก ถ้ามีก็เก็บไปให้มันครบชุดครบแบบที่ผมบอกนี่คือนักสะสม นะครับ โอเคครับ อี พี นี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ